เป็นไหนเนาะเหยียบมวนบ่
อู้ สุดยอดเลยครับ
ซอยแหบด้วย เออ
โอ้ย
ใช่เลย <laughs>
นี่จะถ่ายครับจะถ่ายจะถ่าย
ผมไปคือเขาคือนี่แกไป
คนละซอย
ตอนเซ็งออกมาเป็นที่เก่ารอบ แม่นแม่น ในทาง เนี่ย ไปในทางขึ้นตัวตัวไปลงเขาประทุนหนึ่งที่เขาอีรอบรอบรอบที่นัวเขาประทุนสองแล้วลูกเด้อ
ครับ
บ่ได้รีบ
มันมันบ่ได้โน้ตมันบ่ได้รีบิด
อ่าจำไม่ได้ละเขา
ผม
แต่รีบิด
ครับ
เขาประทุนสองเลย
จะเอา
ครับ
ตอนตอนนั้นเซ็กโนขึ้นไปว่าเขาคือไม้ปีกานะไอ้บ้านอะไรมันนะ
ครับ
ขามสองเลยขามสองกันลงมาเลย
ผมไปนั่งฟังกันผมไปฟังมันกับมาไปอันสองเลยครับ แต่ผมนึกว่ามันไปอันแรก
พอกันไป
แล้วก็มา ดีครับ
มันจะยาวนะ
ก็มัน ก็เพราะนั้นมันพอใจแล้วเป่าแล้วเป่ารอบเดียวเพราะเลยงงครับผมบ่เคยเรียนเทคโนโลยีเพีย
ยังไม่ได้สิตัดผม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ย
ขอมาไล่จาก
เบิ่งเนี่ยความพูดเขาจนโกนนวลแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
มือนี่ว่าฟังผู้ใดเลย
ซี
พี่น้องครับมีผู้ใดอยากกัน
ฟัง
จัง <laughs> อยากจังร้านเกิดตัดผมมา
จ้างอาจารย์เกือตัด ผมตัดหนวด
โกนนวลพ่อหมอ
มัน
โกนหนวด
เออก้นหนวดนำ
ก็หาอยู่มันหาหมกตัดอยู่
บ่เกี่ยวดอกโกนนวลพ่อแม่ตัดกระตัดอยู่ล่ะ
เจ้าบาท เอากล้าจ้างเขาที่ล่ะบอกเขาตัดอ่ะ
เดี๋ยวมือได้มันกลางอะไรกลางก็หาอะไรกันเลย
เนี่ย
โกนหนวดพ่อโกนหนวดพ่อหมอ
เอียงอีก
โอ้ยตัดผมจะว่าใหญ่โกนหนวดซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้มันจ่ายเงินซะก่อนจังจังไปเฮ็ด
อ๋อ จอเก่าอ่ะ <laughs> โดนไปจักบาท
พี่บอยเมียข่อยสองพันกว่าบาทเกือบ
อาจารย์เตาพี่บ่าครับ อันไปเข้าห้องน้ำ
ครับปล่อยโทรศัพท์ลงเลยครับ
เอาโทรศัพท์ไปว่างไว้หมองไหนหมองขอบมันที่มันเป็นหูเป็นเป็นช่อง
พอได้ว่างคิดว่ามันปอนได้ก็ปอนลงป๊อก
ตกแตก
แม่นปล่อยยังสิเลยปล่อยแบบ
จอดับ
เท่ เท่ ได้เห็นพระเอกมาแบบ ทรงฟิลแบบย่างมาแล้วก็เท่
เอ้
แตกไป
ยแต่ว่าเสียเงิน
ว่าได้ครับเล่นเล่น
จบแบบเท่ๆเลย ว่าได้ซื้อหูฟังเลยว่าใส่ยานฟังเท่ๆ
ใส่แม่ไอ้
ไอ้อันแม่ นั่งอันนี้แม่มันสิมาจากมือจังสิฮอดตัวนี้อันหูฟังนี่
หูฟังแบบ
เพราะว่าเขาเออนี่นี่แบบนี้ เพราะว่ากัน
แบบผมรุ่นผมเลยเด็
เออ
รุ่นผมกันหลายมือแล้วผมมาจากเนี่ยเนาะ
นั่นแล้วเห็นว่าสัน
แต่ถ้าเอารุ่นเรือนก็ได้อยู่รุ่นเรือนก็ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
เออว่าบ่มีอันนี้เนาะซับเบสเนาะ
กันเขาไปซื้ออยู่ร้านร้านร้านนี้อยู่ในกรุงเทพไหม
มีมีประมาณนั้นแหละ
มื่นมื่นไปเล่นรังสิต
แสดงครับ
ตู้ซับเบสได้มือได้ตู้ซับเบส
แสดงครับ
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
เมื่อใดอยู่ไกลใจผู้มือนั่นไอ้แล้วว่า
คือของ มันสะท้อนเนาะ
แฮทครับ
มันสะท้อนมันสะท้อน
นี่มันตึกนี่
มันนี่กระมวนครับนักดนตรีมวนพอเสียงสะท้อนก็ได้ยินเสียงอย่างของ
เออ
ดีใจแล้วดิ
มันมวนเด้
เออดีใจ
แม่นว่าเมื่อใดได้ยินเสียงที่มันสะท้อนกลับมามันจะเป็นแบบโอ้มีแห้งหรือเป้าค่อยๆก็ได้ยิน
แบบ
สองครับ
โอ้โหแบบ
เออ เอฟเอฟเฟกต์มาหน่อยๆเนาะ
เสียงเสียงมารับจริงครับ สี่สี่สองแปด
เอาอีกดิ
สองสาม
ก็ได้เปิดไลน์เลยเนาะ
เออ
สี่ครับ
จัดมอดแม่
หนึ่งสองสามสี่
ยังไงมอด วัดเจอเดี๋ยวโอ้เมื่อย
หูเพี้ยนแหละ
แม่
นี่จะบอก
เนาะ
ปอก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 
ไว้สุดครับ
ก็ไม่เสียงอย่างกันหมดว่ะ
อย่างจันมอดละโอ้เนาะ
กันมอด
เจ้าก็จะพัก อันนี้ได้พอ ปากกระเรียงไหมกระเรียงไหมกระเรียงไหมไปซูมมึงซูมมึงแล้วหมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดยังหกพัน
เอาสิ
ซี เอ็ม ซี
ผู้ไหนว่าหมื่นแปดวะ
อยู่ว่าเมื่อแปด
เอาสิ
ไม่ไม่ได้
อันนี้ใครทำครับใครทำ
โอเคครับ โอเคครับ นั่งเรื่องไม่บอก เบสครับ
พ่อ
เดี๋ยวเราไปปล่อยไม่เล่าไปว่ะ
โอเคครับเปอร์ชันครับ
มันดังแห้งมันบ่ ดังแห้งเออแล้ว ดังแห้ง
โอ้ยเวลาเราเบาเทือนี่หมูผมกระโดดเลย
ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ไอ้มอดเบาเทือเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วแมนแมน
เดิดเลยเออ
ในหูในหูนี่แบบโอ้
กีตาร์ครับ
เศร้าเสกครับพี่น้อง
สองครับ โอเคครับคีย์บอร์ดครับ
เอาเถอะ
สองครับ สามครับ โอเคครับเครื่องเป่าครับ
เอาเอาหวานหวานเด้อ เอามา
ฮะ
เอาหวานหวานเด้อเว้ย
เอาหวานทำไหน
ฮะ
เอาหวานแบบไหน
เอาหวานแบบ แบบพ่อเบื่อนะ
จะเป็นจิตโอเคครับ เทนเนอร์โอเคครับ จันเหลี่ยมโอเคครับ
ขอหวานๆนะวันนี้ หายใจหวานๆหายใจ
ทรอมโบนโอเคครับ
หายใจหวานหวานด้วย
จักสีหวานจักสีสม
จานใจโอเคครับ เยี่ยม โอเคโอเคซาวลงครับ
เอาเอาให้อาทิตย์ให้อาทิตย์ให้อาทิตย์
สี่สี่ทดสอบ ขออนุญาตซาวดนตรีนะครับ เช็คความพร้อมเช็คระบบดนตรีระบบแสงสีเสียงครับ
ซาวเช็คครับ
เป็นตั้งนานแล้วก็ดี วันนี้ได้คู่หูมาด้วย ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้อง ทางเพจทางวิทย์บุรีพี่น้องร่มเกล้า พี่น้องทาง หลายๆหลายๆสถานที่วันนี้มาตุ่มโฮมกันอยู่หมองนี้ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับวันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไปยังเจ้าของอาคาร สถานที่นะครับอาจจะรบกวนส่วนประสาทเราขออนุญาตนะครับใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
ว้ายขึ้นมาเอาใส่กล่อง
เพื่อที่จะเสิร์ฟความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านในรอบค่ำคืนนี้
ฮะ ขอบคุณมาลัยจากน้องมณะครับ
ชื่อ
นี่ครับวันเกิดน้องมณะครับ
โอ้
แม่นครับ Happy birthday to you
นะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่รอด
<laughs> พอใจใจว่ายังวะ Happy birthday to me
อันนี้เป็นเพลงเพื่อที่ทดสอบระบบเสียงระบบดนตรีนะครับทางดนตรี
Happy birthday to me นะครับน้องมานะครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ
ขออนุญาตลงไหลครับพี่น้องเอ้ยลงลงคลิปนี่ครับ ไลฟ์สดดูจนลืม